เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ packing ส่งไปให้คุณยายเลย เอาไหม เออ ไหน อิงเอ้ย อิง จ้าเอเหรอ จ้าเอ baby เหรอ อิงจ๋าอิงมองกล้องเลยลูกมองกล้องมองกล้องจ้าเอ <laughs> มองกล้องมองกล้องจ้าเอ
ได้อะไรมา
อันนี้ลกเลย